<coughs> ไม่มีอะไรแค่จะมา คลุกๆต้มๆไม่เกินสามนาทีแน่นอน
โกหก
โอ้โห
เวลาเธอมองมาก็เหมือนว่าใจมันสั่น ผู้หญิงที่เธออยากจะดังฝันฉันไม่ใช่ อย่ามั่นใจฉันเลยเธอ ผู้ใดชา
อืม โอเค <laughs> ถ้าคนมาแล้วเราก็จะใส่ อันนี้เห็นในในไหนแล้วพี่มิง
นี่ไง
ก็คือเห็นใน ไอ จี แล้วเขาก็ซื้อข้าวปั้นมา แล้วเขาก็เอาใส่ลงไปในเนี้ย <laughs> แล้วก็เลยจะมาลอง
โอ้ย
<laughs> กินข้าวกี่โมงกันเนี่ย อุ้ยคลุกๆต้มๆมันจะเข้ากันใช่ไหม <laughs> อู้แต่มันก็ดูน่ากินนะพี่เมย์
อืม ไม่ค่อยแน่ใจ
ไม่ค่อยแน่ใจ โอ้มันก็จะแบบข้าวต้ม
อร่อย
<laughs>
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
อร่อย พี่มิงลอง เราจะถ่ายเห็นพี่มิงไม่ได้ปะ
เฮ้ย
นิดนึง
เอาดีๆนะ
<laughs> ไม่เห็น <laughs> ไม่เห็น อร่อยจัง อร่อยอยู่นะ อร่อยไหม อร่อยไหมคะ อร่อยไหม <laughs> แย่มาก <laughs> ทำไมมันเป็นอย่างนั้น
รสชาติเหมือนเทียนอะ
เทียน
เทียนที่ปักบนเค้กอะ
กินรสแล้วรสชาติเหมือนเทียนเหรอ
อืม
มันก็จะแบบเป็นข้าวๆแล้วก็มีเส้นด้วย รสชาติเหมือนเทียน <laughs> บายพี่มาหมิง
อืมเหมือนเลย เคยอันนี้ปะ ปักเทียนวันเกิดอะแล้วดึงออกมาแล้วก็แบบ
ฮะ
ชิมแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร
แต่มันไม่เหมือนนะ
อมเทียน
มาไลฟ์ตอนบอลเตะ <laughs> เดี๋ยวจะไปแล้ว
เดี๋ยวเตะบอลด้วยนะ
<laughs> งั้นเดี๋ยวหนูเตะบอลด้วยจะได้ดู ดูเตะบอลได้ดูหนูด้วย
อยากเดี๋ยวเตะบ้าง
พี่มิงพู นะไม่ได้พูดนะ
ไม่ใช่หรอเล่น
วันนี้ไม่ได้ไปแต่ฝากเพื่อนไปอ๋อ
อยากโดนเตะปะจ๊ะ
อะไร
น้อง
พี่มิงนะคะจำหน้าไว้คนนี้มามิง อุ้ยหน้าเหมือนแบบลูก้าเลยอ่ะ
อืมนี่คงมีหูใช่ไหม
มีหูไม่มีอ่ะ
อ้าวเอาหูออกมาเร็ว
หูอยู่นี่
จะเตะบอลหรือจะเตะเรา งงไหม เธอจะเตะบอลหรือเธอจะหรือเธอจะโดนเราเตะ
ตืดตืดตืด หรือว่าร้านนี้จะบินแล้ว ยืมไม่ได้ แบนหรือเปล่าเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
หรือว่าเราควรไปนอน
ขวัญใจ
ขอบคุณสำหรับไลฟ์วันนี้ ไม่สิต้องขอบคุณสำหรับงานจับมือวันนี้นะคะ สนุกมากเลย
ขอโดนเธอเตะ มา
พี่มิงนะไปหาพี่มิงให้พี่มิงเตะนะ
พรุ่งนี้เจอกันนะครับ
มาเขามาเตะเราแบบนี้ อะไร ขอบคุณสำหรับงานจับมือหน่อยมัน
ขอบคุณค่ะพี่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่
ขอบคุณที่มานะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ เป็นอะไร ทำไมชอบมืด
แกนั่นแหละ
หล่อน
หล่อน
ซินเวีย
อย่านะ ซินเวียไหนไม่รู้จัก ซินเวียไหนอะ
ชื่ออะไรนะพานาคอตต้า สุรา
ไม่ใช่คิดอยู่แบบนึง ชื่ออะไรวะ
สาธุเก้าเก้า
พอเทีย
พอเทีย
พอเทียสินอะไรตอนแรกบอกเลย
ซินเวียซินเวียคือใคร
ใครอยู่นะ
พอเทียเธอทำให้ที่นี่ดูแย่ลง พิเศษน้อยลง
ลง ฉันพี่เรา
น้อยลง
มีลิฟต์อยู่คนเดียวไม่คุยด้วยแล้ว
พี่มิงปากแดงกว่าหนูอีกหนูปากซีดแล้วนะ
ใส่แล้ว เดิน
เนี่ย
ปากดำเลยนะ
มันเป็นยังไง ปากดำแล้ว ม่วงแล้วเนี่ย ซินเวีย
ไม่ใช่ ซินเวียไหนอะ งงปะ
พอเทีย พอเทียเธอมาหน้าหรือยัง เขาปิดประตูขังแล้วเหรอ
พอเทีย
พอเทีย
เธอนั่นแหละซินเวีย
ฉันซินเวียแล้วเธอ ลำดวน
ทุเรศนี่คือลำด่วนเลยนะคนละเรื่องปะเนี่ย ทำไมได้ได้ลิฟต์ไทยคนเดียววะ
ชื่ออะไรนะลำดวน
ทุเรศ รถแดง
รถด่วน
รถแดง
รถแดงอะไร รถ
รถแดงไงไม่รู้จักหรือไง
รถชีส รถชีส
ไม่ใช่รถนี่
รถไข่เค็มกินไข่เค็มได้ไงเนี่ย
กินได้ไม่ไข่
ติดแบร์แล้ว
ว้า ยโดนแน่ไลฟ์นี้พิน
ไลฟ์หนู อ่ะ โดนซินเวียทั้งหลาย
เธอนั่นแหละซินเวียไปว่าเขาซินเวีย
ไปว่าเขาซินเวียทำไมเขาชื่อซินเวีย ใครชื่อซินเวียคะ ในนี้ ถ้ามีก็โปรดบอกด้วยนะคะ เขาชอบมากค่ะขอยืมชื่อหน่อยนะ <laughs> แล้วมีใครชื่อพอเทียบ้าง
พอเทีย
<laughs> พอเทีย ใครชื่อพอเทีย โอเค
ไหนบอกไลฟ์สามนาที
เอ้ยมันเกินแล้วเกินมาหกนาทีแล้ว
โกหก โกห ก
โกหกพี่มิง
โอ้ซินเวีย
จะเตะใคร
เจะโดนเตะนะ
เดี๋ยวโดนนะ
เดี๋ยวโดนนะ
เดี๋ยวพี่มิงจะเตะแล้วนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะสเตฟาน
สเตฟานคือใครสเตฟาน สเตฟาน
ไม่ให้
สเตฟานบินได้เหรอ
ลำดวน
รถด่วน
ไม่ใช่เธอนั่นแหละรถด่วน
รถด่วน
รถด่วนเธอทำให้ที่นี่พิเศษน้อยลงเธอทำให้เราพิเศษน้อยลง
น้อยลง พิพิเศษน้อยลง อะไรต่อ
ไม่รู้
แล้วก็พัดพัดอย่างนี้ไหม เธอทำอันนี้คือ ไฮไลท์
เก่งนะ
กบเหนียง
ทุเรศ
อุ้ยวันนี้ลืมเก็บเหนียงเห็นเหนียงด้วยไหมคะ
ใส่แมสค่ะ
ไอ้ก็ก็
ฮัลโหล
เงยหน้าไงก็จะเห็นเหนียง
ฮัลโหลมาคุมพฤติกรรมด่วนเลยค่ะฮัลโหลค่ะฮัลโหล
ดู TikTok บ่อย ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหล จริงเหรอมันคือ TikTok เหรอ
มันคือ TikTok
ไม่รู้เลยมาม่าอืดมาก
อุ้ยมันอืดแล
มาม่าอืดม้าก
วใครชวนคุยดูมันมันเป็นแบบนี้แล้วนะ น้อยลง พิเศษน้อยลง เธอทำให้ที่นี่ <laughs> มารับคนนี้ด่วนค่ะ พูดยังไงนะทำไมดูไม่เหมือนเลย <laughs> มัวแล้ว
มั่ว อิ่มอ่ะ
พี่มิงมันเกินแล้วพี่มิงต้องปิดแล้วมามิงเปลี่ยนไปเขาบอกมามิงเปลี่ยนไป
นอนกินอยู่เนี่ยแหละ เธอนั่นแหละ
พิเศษน้อยลง
ลำดวนน้อยลง
<laughs> ซินเวีย ซินเวีย มาหาหน่อยสิ
เขางงว่าเฮ้ย เป็นชื่อซินเวียตอนไหนวะ
<laughs> ไปหาซินเวียก่อนนะพี่มิงฝาก
อ้าวไม่เอาเขาไปหาด้วย
ฝาก อ๋อไปหาซินเวีย ดูด้วย ซินอุ้ยเขาปิดประตูขังเราไม่ได้ ซินเวีย พิเศษน้อยลง
เขาแขวนมาที่
ไม่ซินนี่พิเศษ
อย่ามาทำให้ขำนะคะ
น้อยลง ซินเวียเธอหน้าตาเปลี่ยนไปนิดนึงนะ
ใช่ค่ะ
มารับด่วนค่ะ
นิดนึง เดี๋ยวนี้แบบว่า
ดูเป็นใครอ่ะดูเป็นใคร
หน้า หน้าขาวขึ้นนิดนึงค่ะ
นิดนึงนะคะอุ้ยหน้าขาวๆขึ้นนะใช้ยาสีฟันยี่ห้ออะไรคะ
ใช่ เกลืออยู่แล้วค่ะ
เกลืออยู่แล้วเหรอคะ
เค็มๆนิดนึง ใช่ค่ะ ถ้าเลียดูก็จะเค็มๆ
โอ้ ไปดีกว่าไม่อยู่แล้วบ๊ายบายนะซินเวีย
บ๊ายบาย
ห้องไม่ดูวันนี้นะ
คนมีสาระค่ะ
ไม่เข้าที่สาระ
ไม่เหมือนเราสาระมั่ว
ห้องเรามี พอเทีย ลาก่อนซินเวีย ฉันจะไม่กลับไป พี่มายิงปิดไลฟ์เร็ว
เฮ้ย
ปิดไลฟ์
ติดแบนเปล่า
พี่มิงนั่นแหละมันแบบ
เธอนั่นแหละ
วับวับ แข็งมากระวังตัว โอเคบ๊ายบายเนี่ยว่าจะมาคลุกมาม่าเฉยๆ น้อยลง น้อยลงน้อย ขอบคุณค่ะไว้เจอกัน วันนี้
เดี๋ยวฉันกดให้เพราะเธอเป็นคนไม่กล้ากด
ใครหอนหมาป่าของเขา เขาเรียกเรา เราต้องไป